ผมมองว่าลิเวอร์พูล rotation ตัวถูกแล้ว เพราะว่าอย่างที่พี่ต้องบอกว่ามองในมุม
อืม
ของโค้ชอย่างอาร์เนอร์ คือเขาสามารถจัดชุดใหญ่อะ ไฟกระพริบ ขน นักเตะไปเต็มเลยนะพวกตัวหลัก แล้วสามารถชนะได้ผมเชื่อนะ แต่คำถามคือ การที่ ประมาทแล้วตกรอบ โอเคมันอาจจะเซ็งนะในมุมแฟนบอลน่ะ แต่ถ้าเกิดเรามองระยะยาวเนี่ย ต้องถามว่าโกของคุณเนี่ย คุณมุ่งเน้นที่ถ้วยไหน ผมมองว่าลิเวอร์พูลอยากได้ทุกถ้วยนะ4แชมป์อ่ะเพราะมันยังอยู่ใน4รายการใช่ป่ะก่อนแข่งอ่ะมันก็มองได้แหละแต่ถ้วยที่อยากได้ที่สุดอ่ะคือพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลเคยประสบเหตุการณ์อ่ะ ลุ้นหลายๆถ้วย แล้วเสีย บางถ้วยแล้วได้บางถ้วยมาแล้วในช่วงท้ายฤดูกาล มันเป็นช่วงที่โปรแกรมมันชุกมากๆอ่ะ ลองนึกสภาพถ้าเกิดลิเวอร์พูลเข้ารอบ5ไป โปรแกรม กุมภามีนาเนี่ยโหบึมเลยนะ แล้วอาการบาดเจ็บอ่ะมันจะมาเกิดในช่วงที่เราไม่อยากให้มันเป็นน่ะและยิ่งถ้าเกิด พวกตัวกระดูกสันหลังเช่นพวกฟันได สมมติสไลด์ลิเตอร์โดยเฉพาะเกิดแม่งจิ้มถูกตัวอย่างกราเฟนแบกมาเนี่ยร้องเลยร้องระงมเลยนะ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า เขาพักตัวถูกแล้ว และสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้มันมาจากความผิดพลาดส่วนบุคคลของฮาวิเอเลียสลูกนั้นที่เล่นไม่ละเอียด แล้วก็คุณยิงเขาไม่ได้เองอ่ะดังนั้นก็ตามนั้นนะครับแพ้มันก็คือแพ้ คือมันก็เซ็งแหละ แม่งไงแบบกูเจอพีมันก็อาจจะมีอารมณ์แบบเสียหน้านิดนึงนะไม่นิดนึงอ่ะเสียหน้าเยอะเลยอ่ะก็ต้องถ้า
ใช่ใช่
เป็นเด็กหงอ่ะ ช่วงนี้ จอดำไปเลยเบลอไปเลยปล่อยซึมไปเลยอาทิตย์นึงอ่ะจริงๆ คือผมมันมีเด็กหงที่ติดตามผมเยอะพ่อผมก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลปกติแล้วว่า
อืม
อืม
แกจะมาเยี่ยมหลาน ช่วงต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือน
ไม่มาเลยว่างั้น
เอาวันนี้มาพี่คือปกติถ้ามาเนี่ยผมจะภาวนาให้ลิเวอร์พูลเล่นดีแล้วช่วงที่ผ่านมาเล่นดีไงแต่ด้านมาแจ็คพอตแพ้เมื่อคืนนี้แกก็บ่นให้ผมฟังผมก็ปลอบแกประมาณนี้แหละ
อ๋อ ครับ
ว่าแบบนี่แหละมันก็ ดีแล้วที่แบบคิดซะว่า อ่ะซื้อเกมนี้ไปอ่ะ ซื้อเกมนี้ไปแพ้ก็โอเคตกรอบไป แต่เดี๋ยวดูระยะยาวดีกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยได้เพิ่มไปได้ลดโปรแกรม ได้เพิ่มความสดให้ตัวผู้เล่นยังไงพรีเมียร์ลีกต้องเอาไว้ก่อนสำหรับลิเวอร์พูลอ่ะแล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับท่านผู้ชมว่า ปีที่แล้วอ่ะลิเวอร์พูลอ่ะเป๋ตั้งแต่แพ้แมนยู 4-3 FA คัพถูกป่ะ อันนี้คือเราพูดในแง่ของโมเมนตัมนะ
อืม
หลังจากนั้นเป๋ยาวเลยถูกป่ะ มันมีผลอยู่แล้วเรื่องความมั่นใจอ่ะ
อืม
และอันเนี้ยที่มันไปแพ้เนี่ยมันเป็นตัวสำรองมันเป็นชุดเด็กแล้วก็มีชุดใหญ่
อืม
ส่วนหนึ่งมันไม่ได้ขนชุดคือถ้าเกิด คุณขนชุดใหญ่ไปหมดเลยแล้วแพ้อันเนี้ยเรื่องใหญ่ถูกป่ะ
อ่าอ่า
ถ้าเกิดมีกันครบอ่ะอยู่กันครบอ่ะแต่อันนี้มันยัง ประมาณนึงว่าแบบแพ้แต่มันก็เสียหน้าแต่มันก็
คือมันก็แค่ไม่ละเอียดเนาะจริงๆใช่ไหมอาร์มเนาะมันแค่ไม่ละเอียดเฉยๆไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้ขนาดนั้น ใช่ ใช่แล้ว เอฟเอคัพอ่ะผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนดูรายการนี้มาเนี่ยผมดูเข้าปีที่21นะ ผมดูแมนยูตั้งแต่ปี2004มันมีเหตุการณ์แบบนี้ตลอด
อืม
มันมีเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่าทีมเล็กแม่งล้มทีมใหญ่ตลอดอยู่ที่ว่าจะแจ็คพอตเป็นทีมไหน ไอ้อย่างปีที่แล้วแมนยูยังเกือบโดนไอ้โคเวนที่มันล่อเลย
อืมอืมอืม
รอบรองอ่ะแมนยูอ่ะเกือบโดนโคเวนที่ล่ออ่ะถูกไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันคิดซะว่าเป็นเสน่ห์ละกันของรายการนี้คิดซะว่าโอเค
คือ
แม่มันเกิดขึ้นกับฉันนะเนาะ ก็เป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์แล้วก็เป็นครั้งหนึ่งไป ที่ได้ลิ้มรสชาตินะโดนบ๊วยแชมเปี้ยนชิพตบมันหาได้ยาก บอกให้
มันหาได้ยากเลยนะ
มันหาได้ยาก